เฮ้ย อีหยังวะ จบที่8อะครับ มี 5,000 จรวด โอ้โห ขนาดได้เยอะยังจบที่8อีกเลยเนี่ย โอเค อันดับ10นะครับ โอเค ก็สวัสดีชาว CoinMaster ทุกท่านนะครับผม มาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD อะไร D1 นะครับผม <laughs> โอเค เป็นการเรียกความพร้อมของ FC นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำภารกิจอะไรนะฮะ โอ้โห ทำไมเนี่ยรางวัลเชือกไม่รู้จบ ทำไมมันฟรีเยอะจังนะฮะทุกคน เดี๋ยวถ้าฟรีได้กล่องการ์ดโจ๊กนะ จะฮาเลยนะครับ โอ้ กล่องต่อไป วันนี้จะมีภารกิจไวกิ้งหรือเปล่านะ พี่จะทำภารกิจไวกิ้งต่อนะฮะ ว้าว การ์ดใหม่ อุ้ย การ์ดดีเหมือนกันนะเนี่ย การ์ดใบนี้นะ ทุกคนหายาก โอเค ไปปั่นสปรินต์รายวันกัน หมดแล้ว 89 ไม่เติมนะครับ อาจจะได้ของดีก็ได้นะ เนี่ยถ้าเติมก็ยังฟรีไปเรื่อยๆ ก็ใครอยากเติมก็เติมนะฮะ คุ้มอยู่เหมือนกันนะ โอ้โห ใครปล้นพี่เนี่ยฮะ น้องปุณอิน น้องสุวรรณทวีอะไรเนี่ย ทวีวัฒน์มงคล พิกุล เยอะมากครับผม ปั่นปิ้นรายวันกันดีกว่านะทุกคน ครับ ก็เดี๋ยวจะ วันนี้พี่ก็จะมาแนะนำ เดี๋ยวก่อนนะครับ ตอนนี้พี่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะฮะ มีกลุ่มหนึ่งนะฮะที่สามารถเข้าไปขอการ์ดได้นะ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปแนะนำน้องๆนะครับ ว่าเข้าไปขอกลุ่มได้ เข้าไปขอเข้ากลุ่มใน Facebook นะครับ ก็ซึ่งสามารถจะขอการ์ดได้นะฮะ การ์ดที่หายากๆเนาะ โอเค วันนี้มีภารกิจอะไรเปล่าเนี่ย โอ้ ลูกอะไร หูกระต่าย อ่ะ มาปั่นเป็นรายวันก่อน วู้ฮู้ ดวงดีหรือเปล่าวันนี้ โอ้ 55M 2.2 ว้าว 55M นะทุกคนนะ ดวงไม่ค่อยดีเลย โอเคไป วันนี้ไปดูภารกิจกันนะครับ ไป ภารกิจอะไรเอ่ย มีสายฟ้า มีดาว นี่คือรับรางวัลพิเศษ 30% สำหรับการ์ดเซตใดก็ได้ที่คุณมีครบ อ๋อ ครบการ์ดเซตจะได้แบบว่า คืออะไรอะ การ์ดแตกอะ ทุกคน เนี่ยเห็นไหม เพิ่มอีก 30% นะ ถ้าใครการ์ดแตกได้ช่วงนี้ก็ดีนะฮะ จะได้เพิ่มแบบเยอะมากๆนะทุกคน โอเค มาวันนี้มีภารกิจอะไรครับ กระต่ายนะฮะ กระต่าย กระเต่า ด็อกแดก ด็อกแดก น้องไรโน่นะฮะ ไป น้องอะไรเนี่ย ไทเกิล นะ น้องฟ็อกซี่นะครับ ลูกรักของพ่อ เพิ่มน้องฟ็อกซี่ไปครับ วันนี้ วันนี้เรามาลุ้นสร้างบ้านแล้วก็มาลุ้นดาวขึ้นที่10,000 ดาวดีกว่าไหมทุกคน พี่ขาดอยู่ประมาณ 300 กว่าดาวนะ 358 ดาว นะครับทุกคนโอเค ไปครับผมวันนี้ภารกิจกระต่ายน้อยอะไรเนี่ยจับตัวตลกให้ได้นะฮะไป จับตัวตลกให้ได้นะครับผม Let's go เดี๋ยวเอาก่อนอื่นไปดูทีมกันนะครับว่าในทีมมีอะไรกันหรือเปล่า เห็นมีคนทักมานะฮะแต่ทีมเต็มแล้วนะครับผม มีคนขอการ์ดมาอีกแล้วอะครับอะไรเนี่ยการ์ดหลักฐานนะบริจาคไปครับผมน้องสิริพรนะครับผม ยืนยัน ส่งสำเร็จนะฮะแล้วก็การ์ดน้องตะพูนอินโตโต้โตโต้นี่ส่งอะไรมาครับนักรบตัวน้อยอ๋อบริจาคไปครับ กดความช่วยเหลือไปให้ความช่วยเหลือไป มีคนบริจาคอันนี้ด้วยครับ ลูซาโด ชื่ออะไรเนี่ยไทซิต บริจาคโอ้โหคนบริจาคเยอะมากๆอะทุกคน คิตตี้เกิลนี่คิตตี้เกิลก็บริจาคนะครับทุกคน โอ้อยู่ในทีมพี่นี่แบบว่ามีสาวๆด้วยนะครับ <laughs> อะไรเอ่ยคุยกันหน่อยผมดาวนำพี่แล้วอี อยากโดนทุบบ้านนะครับ <laughs> อะไรขิงอะไรกันครับผมขิงอะไรขิงอะไรกัน ครับ <laughs> ขิงอะไรกันครับ ส่งคำขอไปครับ จานสีครับ <laughs> จานสีอะ ขอไปครับจานสีจิตรกรนะฮะก่อนกว่าจะมีคนมีนะฮะ กำลังอัดคลิปแล้วครับ กำลังอัดคลิป แล้วครับ ใครอยากโดนตีบ้าน ใครอยากโดนตีบ้าน มาเลย สร้างบ้านนะ <laughs> สร้างบ้านด้วยนะ พิมพ์ผิดนะครับ สร้างบ้านด้วยนะ โอเค นะครับ ไป let's go ไป let's เขียนไงวะ let's go เขียนผิด let's go <laughs> โอเคไปครับไปปั่นสปินกันครับผม วันนี้ โอ้โหทุกคน600ทุกคนสปินมี600วันนี้คูณ600ทุกคนอ่ะจัดให้ FC ดู1ครั้งนะฮะว่าการคูณ600เป็นยังไงนะครับ พร้อมยังทุกคน ทำใจก่อนเนี่ย เอางี้ คูณ600มันจะเกลือหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวเอางี้ทดสอบก่อนนะทุกคนนะ ทดสอบด้วยการคูณ100นะ ไป เฮ้ยมาอยู่ทุกคน เฮ้ยไปคูณ600นะทุกคนนะ คูณ600เอ้ยเดี๋ยวค่อยๆไล่ดีกว่าทุกคนมันแบบมันอาจจะเกลือก็ได้นะทุกคนนะ คูณ100แล้วก็คูณ300ครับผม คูณ300 let's go เกลือ เกลือโดยใช้เหตุ คูณ500ไปดิครับ สุดจัดเอ้า โอ้อะไรวะนี่เกลือกระตงกระต่ายก็ไม่มา เชื่อว่ามันต้องมานะทุกคน คูณ600 let's go พร้อมกันยัง5 4 3 2 1 let's go กระต่ายมาหนึ่งหู ยังดีนะทุกคนโอ้โหถ้ากระต่ายไม่มานี่แย่เลยนะโอ้โหเด้งยาวๆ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 ยาวๆยาววู้ฮู้ ได้กลับคืนมานะ <laughs> ถือว่าโอเคเลยนะ หนึ่งครั้งกับการกลับคืนมาของสปินเรานะ หรือจะคูณ600อีกครั้งไหมทุกคน ลองไหม อ่ะครั้งนึงนะเพื่อ FC นะครับผมทุกคน5 4 3 2 1 go โอ้หูกระต่ายมาอีกแล้วโอ้โห อือหือ อือหือ อือหือกลับคืนมานะ600สปินของเรา เฮ้ยไม่เกลือนะทุกคนไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือ มา600อีกรอบไหมเพื่อ FC ทุกคนนะฮะ600อีกรอบ5 4 3 2 1 let's go อู้ โหนี่ก็หมูมา โอ้ถ้าหมูมา3นี่แบบ ใช่เลยทุกคนแบบ ปล้นแบบหนักๆเลยอะ อีกสักรอบไหม คิดหนัก เอา500พอนะ600มันเยอะไปทุกคน500 500 1 2 3 let's go เกลือทุกคน เกลือ อ่ะ300พอ300 300 1 2 3 let's go หูกระต่ายมาก็ยังดี มากลับคืนมา กลับคืนมา กลับคืนมา600สปินลูกพ่อ โอ้ยมา เอาเรื่องอยู่นะ300นะครับผมคูณไปจัดไป let's go แก้วเกลือ
มางั้นตัด
โชกุนส่งอะไรมาครับ อ๋อ ก็คูณ <laughs> ขิงก่อนครับก็คูณ600อะครับ <laughs> บริจาคขอการ์ดมาบริจาคเข้าไปโมนาลิซาเหรอ ก็คูณ600อะครับ <laughs> นี่ขิงด้วย <laughs> ขิงในทีมครับแต่จริงๆคูณแค่500นะ เอา300พอละทุกคนมันจะหนักเกิน เอา100ไหม100พอละ let's go อู้หูมา2หู วันนี้มาล่ากระต่ายอุ้ย let's go 100ไม่เกลือ อ้าวไหนบอกไม่เกลือ100ไม่เกลือ ค้อนมาตีบ้าน FC ก่อนนะ บอกว่าใครอยากตีโดนตีบ้านนะ ใครอยากโดนตีบ้านนะ ใครอยากโดนตีบ้านนะ <laughs> ไม่ตีก็ได้อะเดี๋ยวไปดูบ้านสิริพรกัน สิริพรบอกตีบ้านผมอีกอ้าวสร้างบ้านนะครับ ก็โดนดิครับบ้านไหม โอ้โหมีโล่ เจ็บใจ <laughs> บอกว่าตีบ้านผมหน่อย ได้เลย ว้าว มา ไปครับผมคูณ100อู้ โอ้โหกระต่ายมาอีกแล้ว1หู อู้หูไปครับผมอีก100โลก ที่หายไปตั้งเยอะนะฮะ มาไม่เกลือเท่าไหร่นะ100นะ100บอกไม่เกลือ อีกครั้งหนึ่งถ้าเกลือนี่ไม่เอาแล้วนะ Let's go เกลือทุกคนถอย เดี๋ยวจะกลับไป300ไหม ไม่เข็ดไม่จำนะฮะไม่หลับไม่จำคูณ300ไม่หลับไม่จำ ค้อน เฮ้ยค้อนเลยได้ไงวะ พอละ กับการคูณหนักๆหมดแล้วนะทุกคนกับการคูณ600หมดแล้ว <sighs> มา เราหาคูณสัก40ก่อนนะทุกคนผ่อนก่อนผ่อนเครื่องก่อน ผ่อนเครื่องก่อนทุกคน มันเกลือนะ80ไปดิ โอ้โหเกลือ คูณ100ไป1ครั้ง หมู เกลือทุกคนเกลือมากคูณ10พอ คูณ10ก็ยังมา เกลือมากๆนะทุกคนนะ วันนี้หมดสปินไปเท่าไหร่เนี่ย มีจากสปินจาก 6,000 เหลือ 3,000 หมดภายในพริบตาเดียว มาคูณ20ไปครับผม ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ กลับมาคูณน้อยๆ3โอ้นึกว่า3กระต่าย ไปได้อยู่ครับ20ได้อยู่นะครับโอ้โหมาทีละ2กระต่าย2กระต่าย อุ้ยค้อนมาอีกแล้วทุกคนเข้าดีจริงๆคูณ20ปึ๊บตีบ้านไปบ้านใครไม่รู้ มีโล่ มา ไปต่อครับผมคูณ20ไป โอ้โหเข้าดีอยู่ ตายโอ้โหตายไม่มาทุกคน ไอ้ตายไอ้ตายตายปากโมกโอ้โห ไอ้ตายไอ้ตายไอ้เต้าโอ้ยหมูมาทุกคนได้ปล้นแล้วมงคล มงคลทำไมมีตังค์น้อยจัง มีแค่3 ล้านเองเหรอครับเนี่ยจะให้พี่ปล้นโอ้โห มี3 ล้านพี่ไม่ปล้นดีกว่าอย่างเงี้ย ปล้นให้เสียเวลานะทุกคนนะ <laughs> อ่ะฟ็อกซี่ขุดมา โอ้โหนี่ว่าจะได้ปล้นหนักๆก็ไม่ได้ปล้นนะทุกคนนะ มา ได้มาเท่าไหร่โอ้โหน้อยมากอะทุกคน ไปละ let's go go เฮ้ย3อุ้ยกระต่ายมา3ไปต่อกระต่ายมาอีก1กระต่ายอุ้ยมาอีก2หลอดจะเต็มแล้ว กระต่ายจ๋า กระต่าย โอ้โห กระต่ายหายไปไหนเนี่ยกระต่ายมาหน่อย เฮ้ยกระต่ายเกลือทุกคน คูณ20นะ โอ้โห รอบหนึ่งไม่มาไปแล้วนะ เปลี่ยนสปินแล้วนะ คูณ40ไปจ้า คูณ40ไปจ้า หมูมาอีกแล้วปล้นลำดวนนะครับผม ปล้นคุณยายลำดวนนะฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณยายลำดวน โดนปล้นแล้วนะครับ ฮ่าฟ็อกซี่ขุดมาจ้า วู้ฮู้ เท่าไหร่ต้นมา2,800 ล้านนะครับทุกคน <laughs> สุดจัดนะครับมีตังค์สร้างบ้านอย่างนี้อ่ะมี 15,000 เงินสร้างบ้านก็ประมาณ 30,000 นะทุกคน ปึ๊บ มีคนส่งสปินมาให้แล้ว ว้าวกระต่ายมา กระต่ายมาอีก2นะครับเต็มปะเต็มปะ เต็มดิ1.2 นะครับ แจ๋วเลย สปินกลับมาแล้ว มาทีละตัวนะ Let's go โอ้โห มาทีละตัวก็ยังดี Let's go โอ้โห มาอีกหนึ่งตัว เต็มนะครับ เดี๋ยวในทีมคุยอะไรกันเลย กดยืนยันไปครับผม มีคนกดขอมา อะไรครับ คูณ600อะครับ ขอบคุณสุวรรณส่งการ์ดให้จนเพราะคูณ200 600นี่แหละครับ <laughs> พี่ก็จน พี่ก็หมดแล้ว พี่ก็หมด ตูด เลยแล้ว <laughs> พี่ก็หมดตูดแล้ว ปะคูณ40ไปครับผม เราคูณ600นี่แบบว่าเหมือนแค่ entertain คนดูนะ แบบ คงไม่ไหวอะทุกคนจะคูณ600เพราะมันเกลือนะทุกคน ถ้ามันไม่เกลือโอเค โอเคไปครับผม ตอนนี้มี 15,000 ล้านแล้ว มา โอ้โห มา โอ้โห ไม่เข้าเลยทุกคน ดูดิ ไม่มาเลยทุกคน โอ้โห คูณ80ไป หมูมาอยู่ครับ คนน้องไบร์ท ของเงินเยอะหน่อยดิ 35 ล้านน้อยไป พกติดตัวกันไว้เยอะหน่อย โอ้โห กล่อง มา พ็อกซี่ขุด ขุด ขุด โอเค ไปครับผม ได้มา 4,000 ล้านนะครับทุกคน <laughs> ก็ชิวๆครับ ขึ้น 20,000 ล้านแล้ว ว้าว กล่องอะไรครับเนี่ย โอ้ 800M ทุกคน ตอนนี้มีเงิน 20,000 ล้านแล้วทุกคน ใกล้แล้ว ใกล้จะได้สร้างบ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวก่อนดูทีมงานคุยแล้วนะฮะ ไม่เข้าบวกสักใบเลย <laughs> พี่ก็เป็น พี่ก็เป็น ถ้าเข้าหมวกสักใบก็ยังดีนะทุกคนนะ ไปครับผม คูณ80หมวกกระต่าย โอ้ ดูดิทุกคน คูณ100 หมวกกระต่ายไม่มาทุกคน คูณ1 โอ้โห คูณยี่ไปครับผม คูณ4ไปครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย อือหือ มาอยู่เปล่า หมวก2เด้งนะครับผม มา ทุกคนวันนี้มีอยู่ 20,000 ล้านหาอีกสัก10,000 ล้านไหม จะได้เปล่าทุกคนนะหลอดเนี้ยน่าจะยากอยู่ทุกคน หลอด 1,700 หลอดนี้น่าจะยากอยู่นะทุกคนนะ เออ วิ น้องฟ็อกซี่หลับเดี๋ยวไปเอาน้อง ไทเกอร์มาดีกว่า แวะฮือ ไปเพิ่ม XP ให้น้องไทเกอร์นะครับ มา Let's go Let's go ครับผม อะไรครับเนี่ยกระตงกระต่ายไม่มาสักหัวเลยอะ มาหน่อยเถอะ สักหัว เออ ทีนี้ทีหน่อยก็ยังดีนะ ไปกันต่อครับผมไปกันต่อ let's go คูณ40ไปจ้า ตรงนี้ขอแบบพักคูณหนักๆก่อนนะทุกคนช่วงต้นคลิปนี่คูณแบบเฮ้ย80คูณ40นี่เกลือเหมือนกันนะเนี่ย80ก็เกลืออีก ทุกคนพอหลอดมันจะเริ่มเกลือนะทุกคนนะ ดูดิ เกลือมาเลยโอ้โหหมูมาโอ้โหไม่มา คูณยี่ไปดิ คูณยี่เออคูณยี่มาว่ะทุกคน คูณยี่มาอยู่ ตีบ้านน้อง อ้าฮ่า มีโลกัน นี่ไปสิ โอลิมปิกเหรอ โอลิมปิกเหรอ ไป let's go วู้ฮู้ ภารกิจชนเผ่านะไม่ผ่านนะทุกคน เมื่อวานแบบภารกิจชนเผ่าแบบเยอะมากๆนะแบบใช้เงินเดิมพันเยอะมากๆมีหมื่นล้านนี่หมดได้เลยแบบภายในพริบตานะถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่แบบว่า ไม่เยอะไม่หมดเยอะขนาดนี้นะเออไวกิ้งอ่ะ ไปครับผม อ่ะ เอาหลอดนี้ให้เต็มไหม โอ้แต่คงยากอะทุกคนมันไม่ออกเลยกระต่ายเป็นเกลือมาก ภารกิจนี้เกลือมากๆ เกลือมากๆนี่ขนาดหาการ์ดอะ เน้นการ์ดนะเนี่ย ไม่ได้ของอะไรเลยทุกคนดูดิ หมวกกระตรงกระต่ายก็ไม่มา หมวกกระต่ายมาแล้วโอ้โห กว่าจะมาได้ แต่ละหมวกสองหมวกทุกคน เออสามหมวกไปเลย เออ นานๆทีต้องจัดหนัก เออมา ไปไปไป คูณ20ไปฮะตอนนี้ รอรอบรอของนะฮะ โลไปแล้ว อือฮือ โหถ้าหัวกระต่ายไปแบบคูณ100นี่ไปยาวๆเลยนะทุกคน อืออืออือ ไปครับผม โอ้โห ค้อน อือหือหมู อะไรวะเนี่ยดวง โอ้โห ดวงจะมาก็ไม่มานะทุกคน ต้องให้มันขึ้นมาข้างล่างก่อนนะไอตัวที่จะเป็นตัวละครของเราอะให้มันกดพื้นขึ้นมาก่อนนะพื้นหลังนะ ป้ายป้ายป้ายหาเงินอีกแค่900 ล้าน 9,000 ล้าน จะมีหรือเปล่าหลอดนี้จะเต็มหรือเปล่าทุกคนมาลุ้นกันเอาหลอดนี้ให้เต็มก่อนนะทุกคนนะ อือ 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 อือโอ้โห แย่ทุกคนของไม่มาเลย คูณยี่คูณสี่ไปครับ เออ คูณสี่ไปครับ เออหมวกมันยังดีหมวกกระต่ายก็ยังดี ไปครับผม อือ โอ้โห ตีไปครับบ้านใครก็ไม่รู้ แลซี่ ฟ็อกซี่ตบมาอีก ไปครับผม ไปปั่นสปินกันต่อฮะลุ้นหลอดนี้เต็มนะฮะ หลอดนี้เต็มก็จะพอแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าพี่ว่าน่าจะเกลือหรือเปล่า สปินก็จะหมดแล้วเนี่ย เออคูณสี่เออมาสองกระต่าย เต็มที่ไม่เต็มหรอก ไปครับผมหมูมาอีกแล้วปล้นไปพาง โอ้ ว้าว นี่น้องดารา โอ้ กล่องเต็ม มา200 สปินต่อชีวิต สปินเราต้องไม่หมดสินะ ไปครับผม โอ้โห กระต่ายมาหน่อยเนอะกระต่ายกระเต่านะจ้า กระต่ายกระเต่านะจ้าค้อนมาอยู่นะ บ้านใครก็ไม่รู้ปุ๋ยปุ๋ย มีโล่ด้วย ไปครับผมคูณ40ไปต่อเลย คูณ40ยังมาอยู่นะมาอยู่นะเร็วหลอดใกล้เต็มแล้วเร็วโอ้โหค้อนอีกแล้ว เร็วเร็วเร็วเข้ากระต่าย กระต่ายเกลือนะทุกคน เธอแบบว่าหลอด เยอะเยอะอย่าไปเล่นนะทุกคนหลอดเป็นพันอย่าไปเล่นนะ ไม่ไหววะพี่ว่าเกลือมากเลยโอ้โหมา2ตัว มา let's go มาตัวหนึ่ง เอาให้หลอดเต็มนะ
Surprise, motherfucker.
โอ้โห ค้อนตีอีกแล้วบ้านสลันยู บ้านนี้มีโล่เกาะด้วยตบด้วย ตบมา10ล้าน ว้าว14ล้าน ไปกันต่อครับผม let's go โอ้โหหมวกกระต่ายมาเร็วใกล้จะเต็มแล้ว ปึ๊บนิดเดียวทุกคน หลอดจะเต็มแล้วโอ้ยหลอดจะเต็มแล้วโอ้สปินก็จะหมดทุกคน สปินก็จะหมดมา นั่นนี่มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้หนูโอ้โหมันลอยเราเล่นอีกแล้ว หลอดใหม่มา โอ้สปินกลับมาแล้ว หลอดใหม่มา 1.7 นะครับผมไปครับ let's go มันล่อให้เราเล่นโอ้โห โอ้โหมา คูณยี่ไปครับ ช่วงนี้เกลือนะทุกคนโอ้โหดูดิ คูณยี่มาอยู่นะทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้วหลอด 1.7 นะฮะ หลอดอย่างนี้ต้องเล่นนะฮะไม่เยอะมาก โอ้โห มา กระต่ายมาดิครับโอ้โห เต็มด้วยนะครับโอเคหลอดเต็มนะครับหลอดตัวนี้หลอดเราครบแล้วนะฮะ ก็จบภารกิจของเราแล้วมีเงินอยู่ 2.6 ล้านนะฮะ ก็ ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดี FC ด้วยทุกคน ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ รอดูคลิป ได้เลย ครับ ได้เบย โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย เราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผม เราเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ Let's go วู้ฮู้